สวัสดีค่ะ วันนี้พาเตเน่มากินอาหารบรรยากาศดีมากเลยที่นี่
คุณต้องถ่ายนู่น
พาเนียนมาด้วย เราไปชมบรรยากาศร้านกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ พานิต้ามาด้วยวันนี้ เจ็บ เจ็บโซนนะเจ็บ เอาบนเจ็บ พาชมบรรยากาศดิ นี่เป็นไง คาเฟ่เป็นไง สวยไหม มีดอกไม้ด้วยเอาถ่ายรูปกับดอกไม้เร็ว ถ่ายรูปกับดอกไม้เร็ว เอาเตเน่พาชมหน่อย ห้ามปีน
ตา ออกไป เราจะได้ทำแรงตกเลยนะ จับเนี่ย เนี่ยโดนอีกนะตา
ทำอะไร เล่นอะไรกันนะลูก เบาๆเบาๆ อุ้ย แกล้ง แกล้งอ่ะ มาแล้วน้ำมาแล้ว
เปรี้ยวนะ
มีน้ำอะไรบ้างฮาวาย น้ำอัญชัน
อืม
น้ำมะนาว
น้ำมะนาว
อร่อยอร่อยอร่อย
น้ำมะนาวของเจนี่
อาเตเน่ลองชิมน้ำมะนาวอร่อยเปล่า
อร่อยนะ
โอ้โหหน้าแดงขนาดนี้เนาะ
เรากินน้ำมะนาวเลย
อันนี้ลองกินนี่อร่อยเปล่า
ชิมก่อนลูกชิมก่อน
เป็นไง เป็นไง เป็นไง
ชื่นใจ
เป็นไก่
ชื่นใจหน้าแดงเลย
เออให้แก หายเลย
อ่ะอ่ะอ่ะ
หายหายเหนื่อยเลย
อาต้ากินอัญชัน ให้ลองชิมฮาวาย อืมลองชิมอร่อยดู
ขอซื้อมังนี้อันนั้นอะ
อะไรเขาเรียกว่าอะไร
ไม่รู้
บูฮาวายมิกหน้าแดงเลยลูก
วิ่งเหนื่อยอ่ะ
แม่ น้ำ
ดอกไม้น้ำน้ำพุนู่น เมา
แม่โอ้อร่อยอยู่นะ
อร่อยอยู่นะ
อร่อยอยู่นะเหรอ
แต่ว่าเปรี้ยวนิดหน่อย
เดี๋ยวนิดหน่อย
ชอบเปล่า
ไอ้บอกแต่ว่ายังไม่หาย
อุ้ยเหงื่อแตกเลยลูก โอ้โห
แต่ว่าน้ำมะนาวหาเนื้อกับนี้น้ำมะนาว
โอ้โหเหงื่อแตกมากเลย มาคุณยาย โอ้โหดูมือดิ
โอ้อาหารมาแล้วผัดไทย
แต่ว่าตอนนี้จะไม่อุ้มไม่ถึง เอ้ยเอ้ยไม่ถึง
พาเดินเล่นเร็ว
นี่ครับเราจะพาไปเล่นกันครับ
ไปเราพาเพื่อนๆไปดูเร็ว
ไปเลยวู้
ไปเลย ไป
ไปไป
ไงมีชิงช้าด้วยใช่ไหม โอ้ชิงช้าไม่นั่งด้วยทีนี้ลองมานั่งกับน้องนี้ แม่ถ่ายรูปเร็ว อ่ะอีต้านั่ง
ไม่ใช่ห้ามถ่ายรูปดิ
ถ่ายได้ อ่ะ หนึ่งสอง หนึ่งสองตายิ้มตายิ้ม ตายิ้มเร็ว โอเคอ่ะไปพาเพื่อนๆไปเดินเล่นตรงไหนอีก
โอเคครับ
นู่นไปตามทางเลย
ไปเลยวู้
โอ้ไปตามทางไป
ไปเองก่อนครับเจ้า
ไปทางไหนทางยาย
ไม่ครับนี่
ยายเนี่ยเขาก็มา
เจ้าไม่ นี่ครับ
เอาเดินตามทางเลย
อันนี้ใหญ่จ้าจ้าเบียงฟองคนนี้ครับ
เก็บตังค์ด้วยนะคะ
ใช่
ไปเดี๋ยวเน่เดินตามพี่ไปไป เร็ว เดี๋ยวไปดูตรงนู้นมีอะไรบ้าง
ดูกัน วู
โอ้
ปัง้
มีน้ำพุด้วยเนี่ย หนูอยากเดินตรงสะพานเปล่า พี่ต้ามา
อยากเข้าสะพานอ่ะ
เอาไปไปข้ามสะพานกัน
ไม่ใช่
แต่ว่าเดินระวังนะระวังตกสะพานนะครับ
แต่ว่าแม่ไปไหนจะตรงนี้อ่ะ
ระวังระวังไม่เอาแก เอาหันหน้าทางแม่หน่อย ถ่ายรูปนี้นิดนึง ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดินนะ ค่อยๆเดินนะ เออข้ามสะพาน
ระวังนะ
ระวังหักนะ
แต่ว่ามันจะมาละแต่ได้ แต่ว่าถ้าคนเด้อว่ะ ผ่านไป ไม่เหยียบไม่ได้เลย
เอาเดินกลับเดินกลับ
ไม่มีเลย
โอ้ยดอกกุหลาบสวยจังเลยแม่ชอบมากเลยอะลูก ดิ
ไหน
เนี่ยแม่ชอบดอกกุหลาบ
อืมไม่หอม
หอมเปล่า
ไม่
ตามมา มันมีหนามลูกกุหลาบมีหนามมา
มามาแล้ว
ตา ไม่เอาไม่เอาไม่เด็ดไม่เด็ดไม่เด็ดไป เดินตามพี่เน่ไปเดินตามสะพานไป
ใหญ่
เดินตรงไปเรื่อยๆ ไป เดินตรงไป
แต่ว่าถ้าแม่ตัวใหญ่จะหักไหม
ค่อยๆเตเน่ ดูน้องด้วยนิต้าค่อยๆเดินค่ะ
แต่ว่าแม่ตัวใหญ่เลยครับ
ป้านิต้าทางนี้ค่ะ
เป้า
นิต้านิต้าทางนี้ เอาลองนั่งดิลองนั่งดิ สบายไหม
ไม่มีมีด้วย
จ้า
มีไม้ มีแต่แผล โอ้ โอ้เขาว่าประกบ เขาประกบให้เป็นลูกคอ
มันผุหมดแล้ว
เราเราพาเต็มที่กันเลยวู้
อุ้มน้องลงด้วยครับ
แม่แม่แม่มาเร็ว
ไปดิไปดิปะ ปะ
นี่ค่ะที่การเที่ยวของเราเดี๋ยวเรามาวิ่งฝึกกันนะครับ
ครับ
มาเล่นซ่อนแอบกันดีกว่าครับ
ไม่เล่นแล้วเดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับ
วิ่งวิ่งนะครับ
เดี๋ยวเตเน่กับนิต้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกฝากกดติดตาม
เรื่อยด้วยนะครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์
ด้วยนะครับ
บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบาย
เตเน่บ๊ายบายดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับยัง สวัสดีจ้า
บ๊ายบายบ๊ายบายลาก่อน
บ๊ายบายสวัสดีจ้า
ขึ้นรถก่อนนะครับ
บา
บา
ย
ย
อืม ต้ามาแล้ว กลับบ้านแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
<laughs> แล้วค่ะ